อัน500 กว่า 500 กว่า
เพิ่มเท่าไหร่นะ
500
ถ้าตั้งกล้องอันนี้สูงเกินไปไหม
อ๋อ
อืม
โอเคนะ
ไง
พี่เกดกำลังให้อาหารหมู
โอ้มันมาค่ากล่องตัวไหนตัวไหน
อืม นี่
ทำอร่อย
<laughs> แนวเหรียญโทรศัพท์แนวเหรียญแนวใหม่ <laughs>
จะเล่นไหนโหลดอะไรมา
ฮะ
กล้องเลย
ไอ้ไลฟ์สดนะ
อ๋อ
กำลังหาแนวเหรียญใหม่ มันก็ม่วนไปอีกแบบตัวนี้ ทอนเท่าไหร่นี่
เข้า10 บาท
เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องต่ำมาดีกว่าอันนี้สูงเกิน
แล้วก็มันก็พอดีละตัวกับหน้าเรา
อืม
ก็พอดีละตัวกับหน้าเรา
อืม ตอนนี้ FC แฟนคลับ0 คน
ถ้าต่ำเดี๋ยวมันต้องเงยมัน เงย
อืม เออ โอ้ย ทอน8 บาท เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ปิดยังไงวะเนี่ยวะ กดปิดยังไงวะ
เอานี่ แค่นี้นะ
อืม อืม